นะ
โอ้ย
ตัวก็เดินมาถึงนี่แล้วนะคะ
เฮ้ย
มาเดินถึงที่บริเวณวัดตาเจียงแล้วนะคะ
รอจี
มาเจอเพื่อนๆนะคะ โอ้ยทำไมรีบจังเลย
นี่
เอาเลยเอาเลย โอ้ยรีบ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 โอ้โหโอ้รีบรีบรีบ
อาจารย์ใส่ควัน
อ่าไหนดูซิจะไปหาใคร <laughs> โอ้รีบรีบรีบมากเลยนะคะ
เออจีน่ากักไว้ หน้าเปล่าครั้ง
โอ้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 รีบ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 
ป้ากี่ พวกวิจารณ์ป้าเนี่ยนี่
มาจะไปหาใครอ่ะดูซิดูซิ โอ้ไปหาน้องขวัญนนะคะเชือกนี้น้องปุ๊กกี้นะคะ น้องปุ๊กกี้โอ้รีบรีบรีบไปหาน้องขวัญ โอ้โอ้ถูก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถูก่อนนะน้องขวัญโอ้ย <laughs> โอ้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 ถูถูอ่ะคันคัน อ่ะ เจอต้นไม้ตรงไหนนะคะต้องถูเป็นต้องถูนะคะ เอาเลย โอ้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 คัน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 
อืม เอ็นะ
เอาเลยเอาเลย
เอ็นะ
<laughs> อุ้ยเด็ดจัง
มามามาเกมมา น้องเกมมาเฮ้ย
คันอยู่หนูคันอยู่ค่ะคุณตา อุ้ยดูนะคะอู้คันหางคันหาง อ้าวจะไปไหน
โอ้ยเฮ้ย ไอ้
อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนไปไหนไปไหนนั่นไปไหนคะ
นี่พ่อจะเก็บพ่อมา โอ้ยมามา
คนสวยไปไหนคะคนสวยขี่ขี่
อี ไอ้จุดจ้องเลยป้า พ่อเจ็บ
<laughs> ไปไหนมาให้มาเล่นทางนี้
เอ็น เออ อี เออ เออ
โอ้โอ้เจอต้นไม้อีกแล้วอ๋อถูถูก่อนค่ะคุณตาอนุถูก่อนค่ะ เอา
มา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 
อู้อู้อู้ยกล้อเลยนะคะเอาเลย โอ้เด็ดจัง โอ้ยกล้อยกล้อยกล้อเลย ยกล้อค่ะยกล้อค่ะอู้คันคันหลังค่ะคันหลังค่ะ
มาเออ
<laughs> โอ้ยทำไมหนูน่ารักแบบนี้คะคนสวย
เนี่ย
อ่า มาหยุดคันแล้วเหรอ
โอเคมามา
โอ้
ตลาดจะหน่อยเลย
นู่นนะคะ น้องขวัญหันหลังให้นะคะ ไม่สนใจเลย
มา đi
ไม่สนใจพี่เอ็น
มามาbênมา
พี่เอ็นก็มัวแต่ถูนะคะ
มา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 
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังคันอยู่ค่ะ
มามา
เอ้ยหนอ
bên mà à à ha ha này mà à ha mà à mà
อ่ะ
à
ยังคันอยู่ <laughs>
à
โอ้ย น่ารักมากเลยนะคะ เอาเลย
à ha ha à đây mà à đi màมามา
โอ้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 หางชี้หางชี้ ยกหางชี้แล้ว
มาทีนี้
<laughs> น้องแอน โอ้ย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 
มาฮะฮะฮะเดินมามา มา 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 เช็ดก็กินเช็ดก็เลย
<laughs> ยังยังค่ะคุณตาหนูยังถูอีกหนูยังถูอีกยังเหลืออีกต้นนึงหนูยังถูไม่หมดเลย เอาถูให้ครบ <laughs> โอ้ยเนาะคนสวยเอ้า เปลือกไม้ตกใจหมดเลยนึกว่าต้นไม้หัก
โอ้ยไม่เพื่อด้วยควัน มาเว้นมา
เอาเอาไปทักทายน้องขวัญแล้วนะคะ น้องขวัญ
โอ้ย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 
<laughs> โอ้ย
มาเว้นมามา มา
คุยอะไรกันอยู่เนาะ
โอ้ยสองทีโอ้ย
คุยอะไรกันอยู่คะ
โอ้ยมาโอ้ยมามาเว้นมา
<laughs>
เฮ้ย มา มาฮะนี่มา เออ
น้องแอน อ่า <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็นะคะ
เล่น
คลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ